วันนี้เวลา 8:44 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสิรินธารานุสรณ์ 60 พรรษา ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ 59 มีระเบียบวาระอาทิ ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2570 เฉพาะรายการบุคลากรภาครัฐ งบประมาณประจำปีพ.ศ. 2569 สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีเมื่อครบ 3 ปีของการดำรงตำแหน่ง สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์เมื่อครบ 3 ปี 6 เดือนของการดำรงตำแหน่ง การสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ร่างแผนปฏิบัติการของสถาบันประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาปรับปรุงข้อบังคับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาอธิการบดีของสถาบัน สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยตั้งขึ้นปี 2457 โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกในไทยที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาล เดิมชื่อโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยาม ต่อมาพัฒนาและเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย กระทั่งปี 2559 ได้ยกฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาล ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล เวลา 15:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา 2567 ในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะศิลปศาสตร์ สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส และหลักสูตรประกาศนียบัตรสาขาวิชาชีพครู เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรรวม 645 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอเชิญพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้นานมาแล้วเพื่อเป็นข้อคิดและแนวทางปฏิบัติแก่บัณฑิตว่า ลักษณะของการศึกษาหรือเรียนรู้นั้นมีอยู่3ลักษณะได้แก่เรียนรู้ตามความรู้ความคิดของผู้อื่นอย่างหนึ่งเรียนรู้ด้วยการขบคิดพิจารณาของตนเองให้เห็นเหตุผลอย่างหนึ่งกับเรียนรู้จากการปฏิบัติฝึกฝนจนประจักษ์ผลและเกิดความคล่องแคล่วชำนาญอีกอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ทั้ง3ลักษณะนี้จำเป็นจะต้องกระทำไปด้วยกันให้สอดคล้องและอุดหนุนส่งเสริมกันจึงจะช่วยให้เกิดความรู้จริงรวมทั้งความสามารถที่จะนำมาใช้ทำการต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพได้ กล่าวคือการเรียนความรู้ทุกอย่างนั้นจะต้องเรียนตามความรู้ของผู้อื่นก่อนเป็นเบื้องต้น เมื่อรู้แล้วจึงนำมาพิจารณาด้วยเหตุผลให้เห็นแจ่มชัดละเอียดลงไปอีกชั้นหนึ่งให้ถึงเนื้อหาสาระอันจะอ้างอิงอาศัยเป็นหลักฐานได้มิให้เป็นการเรียนรู้อย่างเลื่อนลอย แต่แม้ถึงขั้นที่2นี้แล้วก็ยังถือว่าจะนำมาใช้การให้ได้ผลแน่นอนจริงๆไม่ได้ยังจำเป็นต้องนำความรู้นั้นมาฝึกฝนปฏิบัติอีกให้เกิดผลประจักษ์แจ้งและเกิดความคล่องแคล่วชำนิชำนาญขึ้นพร้อมกันไปด้วยจึงจะนำไปใช้ปฏิบัติงานให้สำเร็จผลได้ไม่ขัดข้อง จึงขอให้บัณฑิตน้อมนำพระบรมราโชวาททั้งนี้ไปพิจารณาทำความเข้าใจเรื่องการศึกษาเรียนรู้แล้วตั้งใจพยายามเรียนรู้ให้ได้ครบถ้วนทั้ง3ลักษณะไปด้วยกันจะได้บังเกิดเป็นความรู้ความสามารถที่แท้จริงอันจะช่วยให้แต่ละคนประสบความสำเร็จในการประกอบกิจการงานและการดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประธานที่ปรึกษามหาวิทยาลัยอธิการบดีและผู้แทนคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย